ย โอ้โห ว้าว <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับจากลูกสามภาคจิมมาเที่ยวปั๊บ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 ว้าวพี่น้องเอ้ามื้อนี้มีแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับ ลุงอ้วนได้หอยปังมา นี่หอยใหญ่เป่งๆเลยพี่น้องโอ้โห นี่กับบรรยากาศครับอยู่ทงไทยทงหน้าให้เก่านี่เถียงหน้าหน่อยครับแล้วก็นี่สระน้ำเอ้าด้านหน้าลุงอ้วนดินี่เป็นภูเขาอ่ะ ลุยเลยพี่น้อง อือหือ อ่อนซ่อน บอกนี่พี่น้องโอ้ย โอ้โห นี่คุยเลย หนึ่งสองสาม อืม กรอบกรุบกรุบ อืม อืม อืมน้ำไหลสะสะพี่น้อง นะมื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง แซ่บๆ หอมแพ้หอมหอม อืม อืมขาด เอามาเป็นพี่น้อง พูดถึงแล้ว กินข้างในกินใส่ก็ได้พี่น้อง หอยปัง อืม ลุงอ้วนว่า เอาไปโรยกับส้มตำ สุดเท่านั้น อันนี้คืออยากพี่น้อง คืออยาก สั่งแบบแจ่วซีฟู้ดตอนลุงอ้วนใส่ปลาร้าน้ำ ห้าม แซ่บหอยสด อืม โอ้ย โอ้ย <laughs> ใส่ขาด เสียดาย อ่ะอันนี้ก็แซ่บพวกเขา อืม พี่น้องกรุบกรุบ ทุกวันม้วนมาถือพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าม้วน <laughs> ใส่ขาดดีแล้ว อ่ะ มันมีฝีมือไหน <laughs> กินหอย จอกรุบดีฮะ อืม ม่วนเถอะเพื่อน <laughs> ของแซ่บ พี่น้อง อยู่ใส่เนี่ยของแซ่บ หัวกรุบกรุบพร้อม เอา อุ้ย <laughs> นะ กินหอยมันต้องมีเทคนิค เดี๋ยวรู้วันไปฝึกมาไหม อืม พยายามหมุนเกี่ยวออกมาเห็นไหม ขาดอีกแล้ว <laughs> บ่เป็นหยัง เอา เอาไปก้อยคักขึ้นกันพี่น้อง ก้อยกินกับส้มตำ อืม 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 หัวหัวใหญ่พี่น้อง อืม โอ้โหได้แล้ว <laughs> มา ขออย่าใส่มือดีกว่า อืม มาพี่น้องมา หอยปังหัวใหญ่กรุบๆเลย อืม อืม สองสองกรุบกรุบ อืม <laughs> โอ้ได้พี่น้องอืม อ่ะ ขออนุญาตบ้าง อืมลูกสาวหน้าอย่างคือเฮ็ดบ่ของวะ <laughs> อืม ฮะ น้ำจิ้มเผ็ดจัดจ้าน เอาพี่น้องก็ถือว่า เป็นเมนู แบบทงไข่ทงหน้าเลยเนาะช่วงนี้ หอยลาย หอยปังนี่หอยปัง หน่วยอ้วนๆเลย อันนี้ลูกอ้วนที่กินกับส้มตำต่อได้เลย นะครับ อ่ะกับบรรยากาศทงไร่ทงหน้าที่เก่าแหละอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกเมนูหนึ่งครับ หอยปังกับน้ำจิ้มแจ่ว แจ่วมะนาวนะครับเนาะแจ่วมะนาวปลาร้าแซ่บๆครับกับบรรยากาศดีๆอยู่ทงไฮ่ทงหน้าเฮานี่แหละเอาไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงวันด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพร้อมไหมผมสวัสดีครับ ปูนปูน